สุกแล้ว แกงหน่อไม้ ใส่ข้าวเบียร์ อัวตัวเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยถึงหน้ากล้องอีกแล้ว เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ บ่มี เห็ดเผิ่งขมใส่ อยู่ภาคใต้เพิ่นเอิ้นเห็ด เห็ดเม็ดว่าซั่น แกงหน่อไม้ ใส่ข้าวเบียร์ใส่ เห็ด ออริจินอล บักบวบ บักอื้อ แมงลัก ใบผักกะแยง แซบๆค่ะพี่น้อง